ชักไม้ออกเลยก็ได้นะครับ เสียงวีเนี่ย วิดีโอมาวิดีโอ เอาเลยวิดีโอเลยมา
เอาเสื้อขาวอยู่ แน่นอน เสื้อขาวยิ้มเลยค่ะ เสื้อขาวยิ้มเลยค่ะ ทัชโดขาวยิ้มเลยค่ะ ตาไหน
ครับผมน้องๆอยู่ก่อนแค่นั้นเอง
เสื้อขาว
จริงครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง พี่ขอเดียวนะคะ รอเดี๋ยวนะคะ
เธอก็ปักนะ
แต่ใส่สายใหม่ไปปักนี้ใหม่
สั่งใหม่ได้นะโอ้ย
ก็คือสั่งแล้วไม่นานไม่ตอบ
<laughs>
สวยแล้วอุยของเธออะ
อุ้ยอันนี้ใช่มงปีที่แล้วหรือมันสวยวะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ฉันว่ามันมันมันสวยวะ
อ่ะลูกอ่ะอุยพร้อมนะลูกอ่ะหนึ่งสองสาม อ่า โอเคอ่ะแยก
มาแม่ขอรูปนึงก่อนขอรูป
อ่ะเราเร็วเตาเราแยกเดียว
ทำไมล่ะ
อ่ะ โอเคอ่ะรันเดี่ยวลูก โตโตมาโตมาสัมภาษณ์อุยก่อน อำลาตำแหน่งโอเค
โอเค หนึ่งสองสามวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะการมารับตำแหน่ง
ก็รู้สึกปลาบปลื้มและดีใจแล้วก็แสดงความยินดีกับน้องรันด้วยนะคะมิสสัตว์ตายายคนต่อไปค่ะ
อ่าแล้วในงานวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าสาวประเภทสองก็มากันเยอะคึกคักกันทุกปีนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจค่ะ ที่ได้มารับตำแหน่งวันนี้ค่ะ
อ่างั้นช่วยฝากอะไรนิดนึงสำหรับสาวประเภทสองที่จะมาประกวดในปีหน้าว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อย่างแรกคือต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม คือร่างกายตรงนี้คือจิตใจค่ะ เตรียมจิตใจให้พร้อม แล้วก็เตรียมคำถามมาให้อย่างดีนะคะ เพราะว่าสวยอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องฉลาดด้วยค่ะเวทีนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้เลย เสร็จแล้วใช่ไหม
ลาไปสัมภาษณ์นิดนึงลูก
อะไรมาสัมภาษณ์
อ่ะพอแล้วพอแล้วหยุดพอแล้ว ดีใจไหมคะวันนี้พูดเลยค่ะ
ที่สุดในโลกเลยค่ะ รอมานานมากแล้วค่ะกับตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็ปีนี้ก็ได้สักทีหนึ่งค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
อืมค่ะโอเค แล้ว วันนี้เตรียมตัวมาประกวดยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ก็เต็มที่นะคะ เต็มที่กับทุกๆเวทีอยู่แล้วค่ะ แต่เวทีเนี้ยต้องไม่ใช่แค่สวยแล้วก็เก่งนะคะ ต้องพกดวงมาด้วยค่ะทำบุญเยอะๆค่ะ ถ้าอยากได้เป็นธิดาศาลตายาย
อ่าถ้างั้นช่วยฝากถึงว่าปีหน้าน้องๆหน่อยอยากมาประกวดอยากประสบความสำเร็จเหมือนน้องรันต้องทำยังไงบ้าง
ก็เตรียมพร้อมนะคะ ต้องสวยสวยทั้งภายนอก สวยทั้งภายใน แล้วก็สวยที่จิตใจด้วยค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบายหน่อยเลยบ๊ายบายโอเค
รอบรอบรอบตัวที่หนึ่ง ถ่ายถ่ายตรงที่หนึ่ง
มาฝั่งไหนคะเห็น
ช่องเจ็ด
ยังไม่ได้โปรโมทเลย
กูบอกให้ถอดมาชุดฟ้า กูจะใส่วันที่สิบเอ็ด
ไม่ประกวดก็จะไม่ให้
อ่ะพี่ดอกสงสัยจะใส่ชุดกลับบ้านแน่ๆเลยกูดูแววแล้วเนี่ย
จะแขวนอยู่บ้าน
ได้ขอบคุณมากค่ะ
พี่ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
เฮ้ ครอบครัว The Best ใช่ไหม
พี่กระโตค่ะขอขอถ้วยหน่อยไหม
โอ้เอาค่ะเอาค่ะหนูค่ะเอาเอาเอาที่สบายใจลูก
ไปข้างหน้าดิผมเป็นพนักงานไปข้างหน้า
หน้าไปนั่งหน้าไปนั่งไปนั่งล่างเลย
ตาให้มันนั่งตายืน
ตายยืน
กลับไปแล้วกลับไปกับเพื่อน
พี่ไม่นั่งลูก
นั่งไปด้วยปัง
ต้องนั่งเหรอ
นั่งเหมือนลิเก
ไม่ดินั่งชูสองนิ้วนะคะ อ้าวแล้วกูไม่เห็นใครเลยอ่ะ
ขึ้นไปก่อนนะลูกแป๊บหนึ่ง
โอ้ได้ไหมคะเรียกชื่อ
โอ้ยแล้วพรุ่งนี้กูจะได้มี
ได้ได้
moment นี้บ้างไหมเนี่ย
เอาเลยเหรอ
กดไลค์กดไลค์แม่ยังไม่ได้อัพเลยค่ะแม่
เอาเลยค่ะเอาไปลูก อีกลูกหนึ่งแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณค่ะ อุ้ยเจ๊หนูอ่านเจ๊ได้ไหม
ดีใจด้วยดีใจด้วยโอเค
ดีใจด้วยลาน
ดีใจด้วยค่ะพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ต้องเป็นของหนู